จัดมาให้กับอีก 1 คันนะครับกับรถกระบะแคปราคาไม่ถึง 200,000 บาท คันนี้ผ่อนงวดเป็นแค่ 4,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาสำหรับคันนี้นะครับผมจะเป็น MITSUBISHI TRITON 2.5 GLX นะครับเกียร์ธรรมดาปี 2012 นะครับเราเปิดราคาเป็นแค่ 199,000 บาทแค่นั้นเองนะครับคันนี้ผ่อนงวดเป็นแค่ 4,300 บาทนะครับผม 72 งวดตลอดอายุสัญญานะครับสำหรับคันนี้นะครับผมจะได้สีเทาสวยๆนะครับดูแบบนี้สวยมากๆครับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยก็จะได้กระจังหน้าโครเมียมโลโก้โครเมียมไปด้วยนะครับผมในส่วนของล้อนะครับผมตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กเดิมๆโรงงานนะครับยางกู๊ดไดนะครับคิ้วกันศาสตร์หูกระจกโครเมียมมือกันรอยโครเมียมนะครับกุญแจรีโมทครบเลยนะครับมาชมกันในส่วนของด้านท้ายนะครับกันชนท้ายครบนะครับไฟเบรกอยู่ที่ 3 ตรงกลางนะครับโลโก้มิตซูตรงกลางสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูแม็กไลเนอร์นะครับแม็กไลเนอร์เป็นของ Mitsubishi Motor นะครับผมตัวนี้ก็เดิมๆนะครับในส่วนของภายในนะครับเบาะคู่หน้าตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าเลขไมล์เพียงแค่ 160,000 กิโลมาชมกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับ 2,500 ซีซีดีเซลนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเดิมโรงงานแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวดูคานหน้าได้เลยนะครับคานอยู่ครบเนี่ยดูมอกนะครับเนี่ยมอกแบบนี้เลยนะครับใครที่หารถกระบะผ่อนไม่แพงราคาไม่ถึง 200,000 บาทนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสนใจโทร 081-238-6699